อานาปานสติหรือว่าท่านพูดทุกอย่างรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
กว้างเลย อ๋ออย่างนี้ เอาอย่างนี้
ครับ
เอาอย่างนี้ ไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยขอขยายความประวัติ นะฮะประวัติของวิสุทธิมรรคจะได้เห็นที่มาที่ไปนะฮะ
ครับ ครับครับ
วิสุทธิมรรคเนี่ย เกิดราวปี 950 หลังพุทธนิพพาน ก่อนหน้าวิสุทธิมรรคเนี่ยมีคัมภีร์เล่มหนึ่งก่อนชื่อว่าวิมุตติมรรค เกิดในราวปี 850 ถามว่าวิสุทธิมรรคเกิดได้อย่างไรวิสุทธิมรรคเนี่ยเกิดจากท่านพุทธโฆษาจารย์เนี่ย ท่านเป็นพระทางเหนือนะฮะของอินเดียนะฮะแล้วก็ มีความ รู้สึกว่า อรรถกถาเนี่ยที่ใช้อยู่ในแผ่นดินอินเดียแผ่นดินใหญ่เนี่ย ไม่มีใช้ หมด คือสูญหายนะฮะ เหลือแต่พุทธพจน์ คือคัมภีร์อรรถกถาก็คือคัมภีร์ขยายใช่ไหมฮะขยายพุทธพจน์เนี่ยไม่มีใครทรงไว้ได้ ในชั้นมุขปาฐะแล้วก็ชั้นคัมภีร์ไม่มีสูญหายหมด ท่องก็ไม่ได้นะฮะคัมภีร์ก็ไม่มีทำยังไงอ่ะ ก็รู้ว่าในแผ่นดินศรีลังกาหรือว่าสิงหลเนี่ยมีอยู่เป็นภาษาสิงหล ท่านเนี่ย พุทธโฆษาจารย์ที่อยู่ในอินเดียแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็เลยเดินทางไปที่สิงหล กับศรีลังกานะฮะ เพื่อที่จะ แปลสิงหลนั้นนะภาษาสิงหลนั้นนะกลับมาเป็นภาษาบาลีเพื่อคงรักษาอรรถกถาไว้ ในแผ่นดินอินเดียแผ่นดินใหญ่ ก็พอไปถึงสิงหลแล้วเนี่ย ก็คณะ สังฆราชก็ดีหรือว่ากษัตริย์ก็ดีที่อุปถัมภ์ศาสนาอยู่เนี่ย ก็ตั้งคณะกรรมการที่จะ ทำอย่างไรที่จะให้เกิดความชอบธรรมของท่านพุทธโฆษาจารย์เนี่ยเพื่อจะแปลกลับไปเป็นพระบาลีเพราะว่า ถ้า ความชำนาญหรือว่าความรู้ของผู้แปลเนี่ยไม่พอจริงเนี่ยในด้านของภาษาและในด้านของสภาพธรรมเนี่ย จะทำให้เกิดความ เสียหายต่อพระศาสนาก็เลยทดสอบ ท่านพุทธโฆษาจารย์ว่าให้ท่านแต่งคัมภีร์วิธีการปฏิบัติภาคปฏิบัติทั้งหมดเลยเนี่ยออกมาเป็นคัมภีร์หนึ่งแล้วโดยเขียนคาถาให้คาถาหนึ่งเริ่มต้นแล้วให้ท่านผูกกลับมา เป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญาก็คือเรื่องไตรสิกขาโดยตรงเลย นี่ถามว่าถ้าเราเทียบวิสุทธิมรรคที่เป็นบทย่อของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยกับเทียบของพระไตรปิฎกเนี่ยจะต่างกันอย่างไรเพราะพระไตรปิฎกก็ประกอบไปด้วยวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกแล้วก็อภิธรรมปิฎกถูกไหมครับ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่า
ครับ
พระไตรปิฎกเวลาท่านเรียบเรียงเนี่ยท่านเรียบเรียงวินัยเนี่ยก็เรียบเรียงตามข้อเลยนะฮะตั้งแต่ปราชิก สังฆาทิเศษไล่ลงมาจนครบเลย นะฮะนิสกิยปฏิทิปาจิติ ไล่ไปจนครบเลยนะฮะ อันนี้คือการลำดับเรียงแต่ละหน้าแต่ละเล่มของปิฎกนะฮะส่วนตุตันตปิฎกเนี่ยเรียงตามลำดับความยาวของเนื้อเรื่อง ความยาวของเนื้อเรื่องนะทีฆนิกาย อังคุตตรนิกายไล่ลงมาจนถึง ขุททกนิกายก็คือเป็นข้อย่อย ทีฆนิกายก็เรื่องยาวมัชฌิมานิกายคือเรื่องกลาง แล้วก็ไล่มันมาเรื่อยๆไล่สั้นลงเรื่อยๆนะฮะนี่คือการไล่ของเนื้อหาคำสอนไม่ได้เรียงตามลำดับเวลาหรือเรียงตามภาคปฏิบัติใดๆนะครับพระไตรปิฎกอะด้วยเจตจำนงคืออะไรครับด้วยเจตจำนงเพื่อที่จะท่องฮะ จำ จนกระทั่งแยกเป็นว่าสำนักนี้จำทีฆนิกายเรื่องยาวนะฮะ อย่างพระมชรสูตรเนี่ย โอ้โหยาวมากอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะเป็นทีฆนิกายเป็นนิกายที่คำว่านิกายคือหมวดหมู่นะฮะหมวดหมู่ที่ รวบรวมเรื่องยาวๆที่พระเจ้าตรัสไว้ ส่วนพระอภิธรรมปิฎกก็ เรียบเรียงในเรื่องของหัวข้อไว้เป็นหัวข้อหัวข้อไว้ นี่เป็นรูปแบบของพระไตรปิฎก ทีนี้อย่าลืมนะว่าการจัดเรียงแบบนั้นเนี่ยเขาจัดเรียงเพื่อให้จำเพื่อให้ท่อง ไม่ได้จัดเรียงในภาคปฏิบัติ แต่คำถามของคณะสงฆ์สิงหนเนี่ยถามท่าน พุทธโฆษาจารย์ว่าต้องการรู้ภาคปฏิบัติ นั่นหมายถึงอะไรรู้ไหม นั่นหมายถึงว่าผู้ที่จะเขียนคัมภีร์ภาคปฏิบัติต้องรู้ทั่วในปิฎกนั่นเอง ทีนี้เวลามาเขียนท่านเขียนเป็น3ปริเฉท ปริเฉทแรกคือศีลและปริเฉท แล้วก็สมาธิปริเฉทแล้วก็ปัญญาปริเฉทก็คือไตรสิกขานั่นเอง ศีลเนี่ยท่านเขียนเนี่ยท่านไม่ได้เขียนว่า อาบัติสังฆาทิเศษเป็นอย่างไรปาราชิกเป็นอย่างไรทำอย่างไรถึงเป็นปาราชิกทำยังไงถึงไม่เป็นปาราชิก ไม่ได้เขียนเรื่องนี้ แต่เขียนว่า ศีลเนี่ยรักษาอย่างไร จตุปาริสุทธิศีลในระดับละเอียดรักษาอย่างไร ไม่ได้พูดหัวข้อเลยแต่พูดวิธีการรักษา นี่คือคัมภีร์วิสุทธิมรรค ส่วนมาสมาธิเนี่ยสมาธิปริเฉทเนี่ย ท่านพูดถึงเรื่องของ1 ใน 40ทั้งหมดเลยอะแต่ละข้อว่าปฏิบัติอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นกสิณ วิธีการทำกสิณแต่ละดวงเนี่ยทำอย่างไรแต่ละอันเนี่ยทำอย่างไรไล่ตั้งแต่วิธีการทำหาดินดินแบบไหน หาน้ำน้ำแบบไหนใส่วัสดุอะไรพัสดุอะไรบรรจุภัณฑ์อะไรมาเพื่อจะมาดูให้มุมมององศาอย่างไรระยะห่างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่เวลามองกสิณ นี่ท่านสอนอย่างนี้ สอนไปจนถึงที่ว่าหลับเป็นบริกรรมนิมิตมีลักษณะอย่างไร อุปจาระมีลักษณะอย่างไรอุคหนิมิตมีลักษณะอย่างไรอุปจาระเป็นอย่างไรปฏิภาคเป็นอย่างไร ท่านสอนแบบนี้วิธีการเลยลงในระดับละเอียดเลยซึ่งหัวข้อเหล่านี้ ไม่มีปรากฏในพระไตรปิฎกก็เยอะมาก แต่เราได้ความรู้จากวิสุทธิมรรคในคือ950ปีหลังพุทธนิพพานเนี่ย เหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการปฏิบัติ ของคนยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคัมภีร์ที่มีคุณค่ามากๆเพราะเห็นภาพสะท้อนหมด นะฮะส่วน ในส่วนของปัญญาปริเฉทก็พูดถึงเรื่องว่าการที่จะเข้าไปสู่วิปัสสนาเนี่ยเดินอย่างไร ทำอย่างไร จากการที่มี สมาธิสิกขาแล้วแต่ละข้อแล้วเลือกถูกแล้วเลือกจริตถูกแล้วเลือกวิธีการทำถูกแล้วแล้วก็ออกจากกรรมฐานตรงนั้นแล้วเนี่ยจะมาทำวิปัสสนาอย่างไรหรือว่าทำกรรมฐานบางกองเนี่ยเข้าวิปัสสนาอย่างไรเช่น อานาปานสติเป็นต้นเนี่ย เข้าได้โดยที่ไม่ต้องออกเลย อย่างนี้เป็นต้นนะและปัญญาแต่ละกองเนี่ย ไล่ตั้งแต่สุตตมยปัญญา จินตมยปัญญาภาวนามยปัญญาเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เชิงปฏิบัติล้วนๆเลย นี่คือความเป็นไปแล้วก็ลักษณะของคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะฮะ